ก็สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับเราอีกแล้วนะคะใน channel chanakarn chanjaroen ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา เอ่มพาเพื่อนๆนะคะมาชมร้านสกุชี่นะคะถูกๆเลยนะคะ ให้เพื่อนๆได้มาช็อปกันนะคะ แบบร้านสกุชี่เลิฟเวอร์นะคะ เข้ามาในพิมพ์คำว่าสกุชี่เลิฟเวอร์นะคะ ก็จะเจอแบบนี้นะคะ หน้าปกนะคะ หรือว่าหน้าโปรไฟล์ก็จะเป็น แบบนี้เลยนะคะ ให้เข้ามาเลยนะคะ เราก็เลื่อนดูสินค้าเลยนะคะ ดูนะคะ ดูนะ ดูนะ วัน นี่ค่ะ พร้อมหรือยังหนึ่ง สอง สาม ของคือแบบถูกนะคะ ของถูก ของถูก นี่นะคะ ไมโลคิวพี่เขาขายนะคะ แพ็คละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเม็ด ราคาสี่ร้อยบาท แบ่งขายยี่สิบเม็ดหนึ่งร้อยบาท สิบเม็ดหกสิบบาทนะคะ แพงอะ
ไปผืนเดียวนั่นแหละ
โปรโมชั่นหกสิบบาทยังมีเวลา จัดกันเลยสกุชี่สามชิ้นละหกสิบบาท หนึ่งถึงสิบห้า ซิกแพคอีลิกนะคะสามร้อยเก้าสิบบาท อันนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนค่ะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงร้านค้าเลยนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยจริงๆนะคะ เพราะว่ามีน้องเล่นอยู่นะคะ ข้างหน้าเราเลยเนาะ เราขี้เกียจย้ายที่นะคะนี่ เราไปดูกันเลยนะคะนี่เข้ามาตรง ร้านค้านะคะ ก็ดูร้านค้านะคะ แล้วก็จะเป็นร้านค้าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเน็ตช้านะคะแป๊บหนึ่ง นี่นะคะ ก็จะมีราคาตามนี้เลยค่ะ เขาก็ขายสกุชี่และขอขนมนำเข้าราคาถูกจงติ้งสื่อส่งสินค้าทุกวันรับโอนเติมบริจ่ายเงินสดที่เซเว่นค่ะลงที่แม่สามสิบบาทในเมห้าสิบบาทนะคะ นี่นะคะก็จะมีเป็นซิกแพคเล็กสำหรับก็ซื้อแล้วก็มารีอยากให้ดูเอาเองนะคะ ให้ดูเอาเองแล้วกันเนาะ ถ้ามีเสียงก็ขออภัยจริงๆนะคะ นี่นะคะ
แล้วเราก็จะปิดด้าน
ตามนี้เลยนะ คือเราอยากได้อันนี้เราที่เราจับจองค่ะ ก็จะมีเป็นชิ้นนี้ที่เราจะซื้อนะ ร้อนมาก
อยู่ในถ้ำเลยล่ะ
อาจจะเลื่อนเร็วไปหน่อยนะคะ ให้ไปดูเองแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะเลื่อนแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะ โทษทีค่ะ เมื่อกี้มีเด็กดึงอัน หูฟังนะคะ หูฟัง อ้าว มีแค่นี้นะคะ ก็ซึ่งตอนแรกเราจับจองเค้กโรไว้นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเค้กโรเหลือหรือเปล่าเนาะ ก็
อันตราย
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ก็อย่าลืมมาอุดหนุนร้านสกุชี่เลิฟเวอร์กันด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามกำลังใจด้วยนะคะสำหรับนี้บ๊ายบายค่ะ